หนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณปิดการขายยากนะคืออะไรรู้ไหมมันมีกฎอย่างหนึ่งที่คุณไม่ควรทำนะถ้าคุณทำเนี่ยโอเคคุณอาจจะขายได้แต่ทำไมแต่คุณจะขายยากนั่นก็คืออะไรรู้ไหมนั่นก็คืออย่าขายให้กับคนที่ไม่รู้จักคุณนะยกตัวอย่างนะตอนนี้ Tina อยู่ที่แคนาดานะคะข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นเนี่ย steam clock นะคะที่ Gastown เนาะถ้าสมมติว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาเราไม่รู้จักอ่ะเขาก็ไม่สนใจเราเขาก็ไม่ถ่ายรูปหรอกแต่นั้นเราเห็นคนมุงๆถ่ายรูปกันเต็มเลยเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเหมือน steam ก็คือไอน้ำออกมาจากนาฬิกาเห็นว่าเหมือนมันเป็นที่รู้จักอ่ะคนก็อยากที่จะถ่ายรูปด้วยเหมือนกันเวลาที่คุณขายของอ่ะแล้วคนเขาไม่รู้จักร้านคุณอ่ะคนไม่รู้จักแบรนด์คุณอ่ะเขาก็ทำไมเขาก็ไม่อยากซื้อมันอาจจะมีคนซื้อก็ได้แต่ทำไมแต่คนไม่ซื้อเยอะกว่าแล้วคุณอยากที่จะเป็นแบบนั้นหรอแล้วทำยังไงนะคะให้แบรนด์ของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักแน่นอนมันไม่ใช่แค่การยิง ad นะบางคนคิดว่าโอเคเราแค่ยิง ad แต่การยิง ad เนี่ยคืออะไรคือเอาสินค้าเนี่ยไปให้คนเห็นมากขึ้นเท่านั้นเองแต่ตัวแบรนด์ของคุณนะตัวแบรนด์ของคุณมีความหมายอะไรทำไมคุณถึงทำแบรนด์นี้แล้วทำไมคนจะต้องมาซื้อของสิ่งนี้แบรนด์ของคุณทำไมคนต้องมาอุดหนุนแบรนด์ของคุณอันนี้คืออะไรคือการที่ทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักโอเคว่าคุณมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำหรือเปล่าถ้าคุณขายครั้งเดียวไม่มีคนกลับมาซื้อซ้ำเลยแน่นอนว่าทำไมแน่นอนว่ามันก็ไม่เป็นที่รู้จักเขาไม่อยากบอกต่อถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณขายของแล้วคุณเป็นที่รู้จักเนี่ยคุณจะมีแต้มต่อมากกว่าแบบคุณแบบอยู่ดีก็ขายให้กับคนที่ไม่รู้จักคุณเลยยกตัวอย่างเหมือน Tina เงี้ย Tina สอนเรื่องการขายใช่ไหมเรื่องการปิดการขายในออนไลน์นะคะถ้าสมมุติว่า Tina เนี่ยอยู่ดีก็มาบอกคุณให้คุณมาลงคอร์สกับ Tina สิ Tina มีคอร์สสอนขายแต่คุณไม่รู้จัก Tina เลยคุณจะเรียนปะถูกว่าแต่ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาในช่อง Tina ใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube อะไรก็แล้วแต่แล้วคุณได้ดูคลิป Tina 2คลิป3คลิป5คลิปคุณเริ่มรู้จัก Tina แล้วคุณเริ่มที่จะแบบอาจจะตัดสินใจเรียนกับคนนี้โอเคไหมเข้าใจไหมนึกไอเดียออกไหมว่าการที่เราเป็นที่รู้จักเนี่ยมันทำให้เราปิดการขายได้ง่ายกว่ามากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Tina ได้ที่TikTok เนาะใน Facebook ก็ได้หรือว่าจะเป็นตามที่ตาม Tina ใน LINE ก็ได้นะคะ@krutina แล้วเราก็จะได้เก็บความรู้ดีๆนะเกี่ยวกับการปิดการขายไปสำหรับวันนี้นะคะ Tina ก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ